สวัสดีครับผม ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าพี่น้อง ข้าวสวยๆ งามๆ พี่น้องเฮาหลายคนเฮ็ดนาก็อยากให้ข้าวงามเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้ข้าวงาม วิธีเฮ็ดให้ข้าวงามมันมีสูตรตั๊วพี่น้อง สูตรทำให้ข้าวงาม ข้าวงามต้นใหญ่ ฮวงใหญ่ คันต้นน้อยก็ฮวงน้อยเด้พี่น้อง ต้นน้อยก็ฮวงน้อย ต้นใหญ่ก็ฮวงใหญ่ ถ้าอยากให้ข้าวงามมันมีวิธีอยู่พี่น้อง เริ่มแรกก็คือหว่านก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หว่านแล้วข้าวเกิด ข้าวงอกขึ้นมา ได้ประมาณจักเดือนหนึ่ง หรือว่า 45 มื้อ ก็ให้พี่น้องเฮาเอาปุ๋ย บ้านๆ เฮาก็เอิ้นปุ๋ยยูเรียเนาะพี่น้องเนาะ ไปใส่ บ่แม่นใส่หลายเด้อพี่น้อง ใส่จัก 5 กิโลกรัมต่อไร่ ใส่แบบนี้ล่ะพี่น้อง ใส่พอกระตุ้นช่วงข้าวน้อยๆ ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้ ถ้าเฮ็ดได้อีหลีเด้อพี่น้อง ถ้าเฮ็ดได้อีหลี เฮ็ดตามที่ว่านี่ 5 กิโลกรัมต่อไร่ ปุ๋ยยูเรียใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไป พอได้กระตุ้น พอได้อัน ปุ๋ยยูเรียเป็นปุ๋ยที่ว่าอันแฮงพอสมควรเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นปุ๋ยสูตรเด้ ปุ๋ยเร่งความเจริญเติบโต หลังจากนั้นก็ประมาณจักเดือนหนึ่ง บัดนี้เฮาก็มาใส่ปุ๋ยสูตรเด้อพี่น้อง บัดนี้ใส่ปุ๋ยสูตรลงไป สูตรใด เอาตามที่เฮามักล่ะพี่น้อง เอาสูตรตามพี่น้องมัก มักสูตรใดให้ใส่สูตรนั้น แต่ว่าเลือกให้มันถืกสูตรเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปเอาปุ๋ยรับรวงมาใส่ เอาปุ๋ยรับรวงมาใส่บ่งามเด้ มันต้องเอาอันปุ๋ยบำรุงต้น นี่เบิ่งข้าวงามๆ เด้อพี่น้อง นี่ แล้วก็วัชพืชนำไฮ่นำนา ถ้าพี่น้องเอาออกได้ หรือว่ากำจัดได้ ก็สิเป็นการดีก่อนใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพิ่นสิบ่ได้มาญาดอันปุ๋ยเฮา เวลาเฮาโรยปุ๋ยลงไป นี่ ดีเด้อพี่น้อง คันเฮ็ดได้ว่า ถ้าคันเฮ็ดตามสูตร มันก็ได้ดีเด้พี่น้อง หนึ่ง วัชพืชในนาบ่มี มีอยู่แต่ว่าก็อย่ามีหลายจนเกินไป จนมาแย่งอาหารหรือมาแย่งปุ๋ยจากข้าวไปเนาะพี่น้องเนาะ สอง 30 มื้อแรกหรือ 45 มื้อแรก ให้พี่น้องใส่ปุ๋ยยูเรีย อัตราสัดส่วนการใส่ก็คือ 5 กิโลกรัมต่อไร่ ถ้าพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ได้ รับรองข้าวต้นใหญ่ต้นงาม ข้าวเนาะครับเนาะ ต้นใหญ่ก็ฮวงใหญ่ล่ะพี่น้อง เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวต้นใหญ่ฮวงใหญ่ ใส่ปุ๋ยตามที่ผมบอกไป รับรองได้ข้าวล้นเล้าแน่นอนพี่น้องเอ๋ย